สาเหตุของโรคที่เกี่ยวกับดวงตานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหลายปัจจัยค่ะ อย่างเช่นอายุคนเราที่มากขึ้น พันธุกรรม สภาพแวดล้อม ก็อย่างเช่นฝุ่นแดดลมควันต่างๆ ซึ่งในแสงแดดเองก็จะประกอบไปด้วยแสงหลายๆสีนะคะ แต่ว่าแสงที่มีผลต่อดวงตาของเรามากที่สุดก็จะเป็นกลุ่มแสงสีฟ้า จะประกอบอยู่ในแสงแดด แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน การที่แสงนี้เข้าไปยังจอประสาทตาของเรา มันสามารถไปทำลายจอประสาทตาเราได้เช่นกันโรคทางดวงตาที่พบบ่อยนะคะ ก็ได้แก่พวกโรคต้อต่างๆค่ะ ก็ประกอบไปด้วยต้อลมต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน ปัจจัยเสี่ยงที่จะมีผลทำให้คนเราเป็นโรคต้อค่ะ ก็คือพันธุกรรม สภาพแวดล้อม เชื้อชาติ ปัจจัยที่เด่นชัดก็คือในพันธุกรรมค่ะ อย่างเช่นคนในครอบครัวเราเอง ถ้าทราบว่ามีใครเป็นต้อ ก็แนะนำให้คนในครอบครัวนั้นไปตรวจเกี่ยวกับโรคต้อ ถ้าหากถูกเพิกเฉยไม่ได้รับการรักษา ก็จะนำไปสู่การตาบอด และอีกทางเลือกหนึ่งในการดูแลสายตา คือเลือกทานอาหารเสริมที่ประกอบไปด้วยอาทิเช่น น้ำมันปลาแซลมอน ลูทีน ซีแซนทีน แอสตาแซนทีน บิลเบอรี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะใช้ร่วมกับรับประทานอาหารให้ครบอย่างต่อเนื่องค่ะ